สวัสดีค่ะ Hello, how are you? คุณครูไรคะหาสุวรรณค่ะ วันนี้จะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ก่อนที่จะเรียนเด็กๆ คะ เตรียมหนังสือค่ะ ทุกคนเอากลับบ้านไปหมดทุกคนแล้วนะคะ ภาษาอังกฤษของเรานะคะ อีกหนึ่งเล่มค่ะ เป็น workbook นะคะนักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดด้วยค่ะนะคะค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนะคะ ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะคะ เรื่อง comparison of adjective เหมือนเดิมนะคะ ก็คือการเปรียบเทียบขั้นปกติขั้นกว่าและขั้นสุดนะคะ ค่ะ การเปรียบเทียบของเราวันนี้เราจะมาพูดนะคะ3ขั้นตอนนะคะ ก็คือการเปรียบเทียบที่เท่าเทียมกันนะคะ การเปรียบเทียบที่มากกว่ากันนะคะ การเปรียบเทียบแสดงที่สุดนะคะสำหรับโครงสร้างของการเปรียบเทียบที่เท่าเทียมกันนะคะ ก็คือกริยาบวก as บวกขั้นปกติแล้วก็บวก as นะคะ การเปรียบเทียบที่มากกว่ากันนะคะ รูปกริยานะคะกริยาบวกขั้นกว่าบวก than นะคะ แล้วก็การเปรียบเทียบแสดงที่สุดก็คือกริยาบวก the บวกขั้นสุดแล้วก็บวก of นะคะคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะการเปรียบเทียบนะคะ ที่เท่าเทียมกันนะคะ คุณครูมีพรีเซนเตอร์มาด้วยค่ะวันนี้นะคะ คุณครูนรวัฒน์และคุณครูอัมราค่ะ คุณครูนรวัฒน์ is as tall as คุณครูอัมราค่ะ เด็กๆดูนะคะ สูงเท่ากันนะคะ คุณครูนรวัฒน์นะคะ และคุณครูอัมรา นรวัฒน์ is as tall as อัมราสองคนนี้สูงเท่ากันค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ นรวัฒน์ is as tall as เฟื่องฟ้า คุณครูนรวัฒน์ is not as tall as คุณครูเฟื่องฟ้านะคะ คุณครูนรวัฒน์สูงไม่เท่ากับคุณครูเฟื่องฟ้าค่ะ เห็นไหมคะ ไม่เท่านะคะ Thank you ค่ะ ต่อไปนะคะ การเปรียบเทียบที่มากกว่ากันนะคะ กริยาบวกขั้นกว่าบวก than นะคะ ก็คือยกตัวอย่างนะคะพรีเซนเตอร์ของเราคุณครูเฟื่องฟ้า สูงกว่าคุณครูอมราค่ะ ค่ะ คุณครูนะคะ ชี้ให้เห็นว่าคุณครูเฟื่องฟ้า is taller than คุณครูอมรานะคะ คุณครูเฟื่องฟ้าเนี่ยสูงกว่าคุณครูอมราค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูการเปรียบเทียบนะคะ การเปรียบเทียบแสดงที่สุดนะคะ รูปของประโยคก็คือกริยาบวก the บวกขั้นสุดแล้วก็บวก of นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณครูเฟื่องฟ้านะคะ is the most beautiful of all นะคะ ในบรรดา 3 คนนี้นะคะ ก็จะมีคุณครูด้วยนะคะ คุณครูอะไรก็ beautiful อยู่นะคะ beautiful คุณครูอัมราสูงกว่าโอ้ย sorry ค่ะ สวยกว่านะคะ คุณครูอัมรา more beautiful สวยกว่านะคะ และสวยที่สุดในบรรดา 3 คนนี้เลยนะคะ ก็คือคุณครูเฟื่องฟ้านะคะ the most beautiful ค่ะ Thank you ค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือคุณครูเฟื่องฟ้า is the most beautiful of all นะคะ ในบรรดา 3 คนนี้นะคะ คุณครูเฟื่องฟ้านะคะ สวยที่สุดนะคะสำหรับคำศัพท์คำอื่นนะคะ ที่จะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบนี่ก็คืออย่างเช่นคำว่า difficult นะคะ difficult ก็คือยากนะคะ more difficult ยากกว่า the most difficult ก็คือยากที่สุดนะคะ expensive expensive นะคะ แพงนะคะ more expensive แพงกว่านะคะ the most expensive แพงที่สุดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ การเปรียบเทียบขั้นกว่าขั้นสุดขั้นปกติเนี่ยนะคะ ขั้นปกติขั้นกว่าแล้วก็ขั้นสุดเนี่ยนะคะ ที่มีรูปเปลี่ยนไปก็อย่างเช่นคำว่า good นะคะ แปลว่าดี better ดีกว่า best ดีที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีคำศัพท์ยกตัวอย่างอีกคำหนึ่งนะที่มันเปลี่ยนรูปไปก็อย่างเช่นคำว่า much more แล้วก็ most นะคะค่ะ ทั้ง 3 รูปแบบนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนไปอ่านเพิ่มเติมในหนังสือเรียนของเรานะคะ ที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไว้เมื่อสักครู่ได้บอกเรียนว่าให้เรียนเปิดหนังสือดูด้วยนะคะ ทบทวนนิดนึงจากคราวที่แล้วที่คุณครูสอนไปนะคะ ขั้น ER นะคะ ขั้นกว่าแล้วก็ขั้น EST ก็อย่างเช่น tall นะคะ tall taller แล้วก็ tallest นะคะ สูง สูงกว่า สูงที่สุด big bigger biggest นะคะ แล้วก็อย่างเช่นคำว่า thin นะคะ thinner นะคะ thinner T I N N E R thinner แล้วก็ thinnest T I N N แล้วก็ N แล้วก็ E S T thinnest small นะคะ small smaller แล้วก็ smallest นะคะ อันนี้ทบทวนคราวที่แล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนอย่าลืมนะคะทำการบ้านด้วยนิดนึงนะคะ ฝากให้นักเรียนนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ในหนังสือเล่มนี้นักเรียนทำที่ exercise 6.5 ถึง 6.6 เป็นการบ้านนะคะ สักเล็กน้อยค่ะนักเรียนเรียนจะได้ไม่มีเวลาว่างมากนะคะ แล้วก็อีกเล่มนี้นะคะโน้ตบุ๊กสำหรับนักเรียนนะคะ 6.5 ถึง 6.7 นักเรียนไปทำการบ้านนิดนึงนะคะ จะได้คิดถึงคุณครูมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you. See you next time.